สุโขทัยสามแต้มพันแปดเฮ้ยทำไมเจอแต่แต้มสูงๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ไปครับไปครับ โคนขึ้น โคนขึ้น เบี้ยขึ้น มาขึ้นครับ โคนขึ้น เบี้ยขึ้น มาขึ้น เม็ดขึ้น เบี้ยขึ้น ขุนขึ้นครับ ไปครับจ่อไว้ก่อนตัวที่หนึ่ง ไปครับกระจายกำลัง เอาเรือกดไว้ ทีมสิแจ๊ เอามาอุดไว้ก่อน ให้คนเขาเดินลำบากนิดนึงนะครับ ไปครับโคนม้วน โคนขึ้น <laughs> ไปครับ มาโดด ไปครับเม็ดไป จะมาจิ้มตัวนั้น โอเค ไปม้วนมานิดนึง โอเค เตรียมซ้อนนะครับ อ้าวถอยโคนนี้ก็เอาเลยครับ จิมเบียร์ครับ เรายอมเสียโคนสองไปเลยนะ เพราะว่าโคนเขาอุดตาเรือให้ให้ให้เราอยู่นะครับ ไปครับ กินครับผม เกาะจะค่อยๆปริออกนะครับ มาไปครับผม เอาม้ามาแลกอ่ะ ต้องกินว่ะแม่งบังคับอ่ะกินครับ พี่ตัวนั้นกินเหรอ ดันขึ้นไปครับ กินครับ เอาเรือไปลุกเดลุกปิดครับ ปิดครับผม กินครับ เดี๋ยวลงมาลุกอาทิมก่อนแล้วกัน ถ้าจะมาลุกขนาดนั้น อือฮึ มาครับจ่อหน้าคุณ ดันขึ้นไปครับ อือฮึ แป๊บนะท่านผู้ชม เอาเรือขึ้นมาหน่อยดีกว่า ไปครับมาถอย วนมานิดนึง โอเคว่าแล้วต้องเดินตัวนั้น อือฮึ ทิ่มไปเลยดีไหม ยังแล้วกันนะครับ มาเราขึ้นไปได้ดิ อือฮึ ม้วนมานิดนึง ไปครับมาม้วน ถอยลงมาหนึ่งตาดีกว่า ไปครับ เม็ดต่อไปเลย อือฮึ ไปยืดเรือครับ ดีมากไปเกาะตัวนั้นแทน กินไปเลยดีไหมกินไปเลยแล้วกัน ดูว่าเขาอะไรกินนะครับ เบียร์กิน ไปเรือขึ้น เอาโคนอุดไหม อืม ผมกินไปเลยนะท่านผู้ชม กินไปเลยครับ กินครับ กินมาครับ มาโดดมาตอนนั้นทำไรวะจะลุกวะ เป็นไปได้นะลุก นะหงายไปก่อน ไปเราหนีตานี้นะครับแลกกัน กินครับ จริงๆเขาน่าจะน่าจะกระโดดมาไปไล่เรือนะท่านผู้ชม เพราะตอนนี้คือโคนเขามีปัญหา กินครับ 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 ไปครับผม หงายครับ จะเหม่อไหมวะเนี่ย น่าจะเสมอ เนี่ยเอาเหม่อเลยก็ได้เนี่ยท่านผู้ชมผมเอาเบี้ยกินเบี้ยไปเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะ ไป อ่ะเนี่ยกินไปเลย เอาเบี้ยกินไปเลยก็ได้ ไหลเรือแล้วอ่ะไหลเรือไหลเรือ ลุกเข้าไปครับ ไปครับ เนี่ยต่อเลย ดันขึ้นไปครับ กินครับกินเบี้ย กินเบี้ยครับ กินครับ นะครับผม มาครับผม เอ้ยเหมอ เหมอพี่พี่เหมอแล้ว